นะคะ แล้วก็ครูก็ตั้งใจทำงานสอนลูกศิษย์มาหลายรุ่นนะคะ คุณครูจะมาแต่เช้าทุกวันเลยนะคะ มุ่งพยายามสอนให้นักเรียนเป็นคนเก่ง เป็นคนดี แล้วก็มีความสุขในการอยู่ร่วมกันในสังคม คือไม่ได้สอนแค่วิชาการให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้อย่างเดียว แต่จะสอนให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม การอยู่ร่วมกัน การมีน้ำใจช่วยเหลือกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้พวกเราสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ ลูกศิษย์ของคุณครูนะคะ ทุกคนที่จบออกไปก็นะคะ จะกลับมาหาคุณครู คุณครูก็จะร้องไห้แทบทุกครั้ง เพราะว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ เราดุกันบ้าง ว่ากันบ้างนะคะ สอนกันบ้าง ทุกอย่างต้องการเปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นคนเก่งคนดีนะคะ แล้วก็นักเรียนส่วนมากที่จบออกไปจะทำได้ดี คือตั้งใจเรียนแล้วมีอนาคตที่ดี แล้วก็กลับมาหาคุณครู คุณครูจะร้องไห้ ไม่ใช่ร้องไห้เสียใจนะคะ คุณครูร้องไห้เพราะว่าประทับใจที่ลูกศิษย์นะคะ จากไปแล้วกลับมาหาคุณครู แล้วบอกคุณครูว่า หนูประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ ครูก็ดีใจกับลูกศิษย์ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ จะมาตั้งแต่อนุบาล หรือเรียนกับคุณครูกี่ปีก็ตามนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ นำความรู้ที่ได้รับจากคุณครูไปพัฒนาต่อยอดให้เป็นคนเก่ง เป็นคนดีนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่วนนักเรียนชั้น ป.6 ที่จบออกไป ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะ เป็นคนเก่งคนดี แล้วก็นะคะ ช่วยเหลือผู้อื่น มีน้ำใจนะคะ ทำให้เราอยู่ได้ การทำอะไรก็แล้วแต่ลูก เราจะทำอะไรคนเดียวไม่สำเร็จ เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนำไปปรับใช้นะคะ เด็กเล็กๆ ก็นำความรู้ไปปรับใช้เพื่อพัฒนาต่อยอดเรียนในระดับชั้นสูงๆ ต่อไป ส่วนนักเรียนชั้นสูงๆ อย่างเช่น ป.6 ไปอยู่มัธยม นักเรียนก็ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ การไปอยู่ในที่ นะคะชั้นสูงๆขึ้น ความรับผิดชอบมันมีมากขึ้น ก็ขอให้นักเรียนนะคะตั้งใจนะคะรับผิดชอบในงานที่ทำไม่นึกถึงแต่ตัวเองนะ ให้นักเรียนนึกถึงพ่อแม่ที่คอยส่งเสียเล่าเรียนเรานะคะ เพราะพ่อแม่ลำบากมาก แล้วคุณครูทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะคุณครูก็พยายามพร่ำสอนนะคะ ให้นักเรียนนะคะเป็นนะคะคนดีด้วย เพราะการเป็นคนดีจะช่วยให้นักเรียนอยู่ได้จริงๆ เก่งอย่างเดียวไม่รอดลูกต้องเป็นคนดีด้วย รู้จักมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น คุณครูเน้นนะคะ เพราะการอยู่คนเดียวอยู่ไม่รอดนะก็ขอ ขอบคุณนะคะ ผู้บริหารนะคะผอ.นะคะ แล้วก็คณะครูทุกคนที่คอยช่วยเหลือครูในเรื่องบางเรื่อง ครูก็ทำไม่ได้ ครูทุกท่านก็คอยช่วยเหลือครู แล้วก็ กิจกรรมจริงๆแล้วคุณครูสนุกกับกิจกรรมกับทุกกิจกรรมของโรงเรียน อย่างที่นักเรียนเห็นในภาพคุณครูจะสนุกกับการแต่งตัวสวยๆปฏิบัติกิจกรรม แล้วก็กีฬาทั้งหลายแหล่ครูชอบ แล้วก็สนุกกับกิจกรรม แล้วก็การเรียนการสอน แต่เรื่องบางเรื่องครูทำไม่ได้นะคะ ก็มีคุณครูนะคะ แล้วก็ผอ.เมตตาช่วยเหลือคุณครู จนมาถึง นะคะ ตรงนี้มันผ่านมาได้ มันผ่านมาได้ด้วยเวลาอันรวดเร็ว 27 ปี คุณครูว่ามันแป๊บเดียวเองนะ ก็ขอนะคะแทนคำขอบคุณด้วยการขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ จง ดลบันดาลให้ คณะผู้บริหารผอ.คณะครูและนักเรียนนะคะให้ นะคะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง แล้วก็นะคะเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็มีอนาคตที่ดีอยู่ตรงไหนก็ตามขอให้มีความสุข แล้วก็เจอแต่ ผู้คน พูดดีและใจดีด้วยนะคะ แล้วก็ให้มีความสุขในทุกทุกวันเลยค่ะ ขอให้โรงเรียนเสงี่ยมพิทยานุกูลมีเด็กนักเรียนเข้ามาเรียนเยอะๆ แล้วก็ให้โรงเรียนเจริญก้าวหน้า คุณครูก็จะคอยดู แล้วก็จะภาวนาในใจทุกวันขอให้มีเด็กเข้ามาเรียนในโรงเรียนเสงี่ยมพิทยานุกูลเยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่ มคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์ เคยอยู่ร่วมกัน สร้างอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปริไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์
น่าจะเยอะ
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่ง ด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู นั่นคือรางวัลให้ครู
ดีใจเหรอลูก
อุ้ย
อุ้ยดีใจเหรอคะ เอาไปฉีกแบ่งกันนะ ไปฉีกแบ่งกันนะ
มีให้แลกไหมคะ มีคนฝึกซ้อมไหมคะ
ด้วยกันกินด้วยกัน
ด้วยกันนะ
เอามอบให้เด็ก เอาปรบมือให้ครูโสหน่อย
มอบการ์ดหน่อยค่ะมอบการ์ดให้คุณครูโสดีนะคะ
แล้วพวงมาลัย
บอกครูด้วยรู้สึกยังไงกับครูบอก
หนูลิงกับครูเลยครับ
กระดมมือครับครูด้วยบอกครูด้วยว่าเป็นไง เก่งเลยนะเงยหน้าขึ้น
เอากอดครูโสหน่อย
รักทุกคนนะคะ รักทุกคนนะลูกนะรักทุกคนรักนะ จำสอนให้พวกหนูอ่านหนังสือออกนะลูกนะ
ป.4 ยืนเลยครับหมดแล้วป.4 ยืนเข้าแถวเลยมา
วันไหน
เข้ามาเลยลูก สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิด
เด็กเรียนจ๋า
ป.5 มา
ออนไลน์เนาะมาเรียนกันทั้งครอบครัวเลยครูรัก แล้วก็ รักทุกคนเลยการเรียนออนไลน์ทำให้รู้จัก แม่ นักเรียนรุ่นนี้
เรียนมาตั้งแต่ปี
ใช่ค่ะ
ตอนนี้
อยู่ในจอ
นี่เรียนมาตั้งแต่
ว่าเรียน
ถ่ายรูปไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่เคยเรียน
นี่นั่งลงนี่นั่งลง นั่งลง
นะนี่แหละ นะ
นั่ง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 
โอ้ย นี่เจอของจริงแล้ว การบ้านเยอะ นั่งอ่านนั่งเขียนไม่มีใครยก
ตอนที่เราเรียนกันไปเฮ้ย
อยู่ชื่อ บ้านใหม่ นี่เคยไปเยี่ยมบ้านอยู่ ใช่เมืองใหม่ตรงข้ามบ้านนะนี่อยู่เมืองใหม่ เยี่ยมบ้าน